อ่าโสมนางฟ้านะเข้าแล้วนะคะสองร้อยสี่สิบกระปุกนะคะ มาแกะให้ดูกัน ใครที่สนใจอยากจะรับไปขายนะคะเจ็ดกระเอ่อห้ากระปุกนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบบาท สิบกระปุกพันสี่นะคะเรทขั้นต่ำนะ เรทยี่สิบเรทสามสิบห้าสิบก็มีนะคะสอบถามทักแชทได้เลย ตัวนี้ขายง่ายมากนะคะขายง่ายแล้วก็กำไรดีด้วยเนาะ หนึ่งกล่องใหญ่แบบนี้นะคะข้างในจะมีสิบสองกระปุกนะคะแบบนี้นะ ตัวนี้เป็นกลางคืนนะคะ ตัวนี้เป็นกลางวัน นี่นะคะเป็นกลางวันเนาะหนึ่งกล่องใหญ่จะมีสิบสองกระปุกลังนี้นะคะทั้งหมดสองร้อยสี่สิบกระปุกนะคะ ใครสนใจเนาะเปิดบิลนะคะทักแชทสอบถามได้เลยนะคะ หนึ่งลังหนึ่งลังนะคะจะมีสองร้อยสี่สิบกระปุกนะ ตัวครีมนะคะตัวนี้เป็นกลางคืน กลางคืนจะมียี่สิบขนาดยี่สิบกรัมนะคะครีมเนี่ย เนื้อครีมเขานะคะยี่สิบกรัมใช้ได้สองเดือนเลยนะคะ ตัวนี้เป็นกลางคืน ตัวนี้เป็นกลางวันนะคะเป็นกันแดดนะคะ ขนาดยี่สิบกรัมเหมือนกันใช้ได้เกือบสองเดือนเหมือนกันนะคะ ตัวกลางคืนนะจะลดสิวลดฝ้านะคะใครเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระนะคะตัวนี้ช่วยได้ดีมากเลยส่วนตัวกลางวันน่ะมันจะเป็นกันแดดนะคะกันแดดได้ เอส พี เอฟ ห้าสิบนะคะตัวนี้นะใครสนใจจะใช้หรือว่าสอบถามนะคะทักแชทได้เลยนะ